สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว FTI จะพาทุกคนไปทำโกโก้เย็นกันนะคะ ตามไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟจนน้ำเดือด จากนั้นปิดไฟ ใส่ผงโกโก้ลงไปคนให้ละลาย เติมครีมเทียมและน้ำตาลทรายลงไปแล้วคนจนละลาย เติมนมข้นหวานและนมข้นจืดลงไป คนให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้ให้คลายความร้อน บรรจุลงขวดขณะร้อน อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส ปิดฝาและคว่ำไว้หนึ่งนาทีเพื่อฆ่าเชื้อที่ฝา จากนั้นนำไปเก็บในตู้เย็น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โกโก้เย็นของพวกเรา เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ